สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถกระบะสี่ประตูยกสูงเพิ่งลดราคาลงมาเลยนะคะคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ สีดำสวยๆดุดันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ พร้อมขายพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะสี่ประตูยกสูงมาพร้อมกับเคลลี่บอยคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ลดราคาลงมาแล้วด้วยนะคะ สนใจโทรมาเลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง นะคะ เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม ได้เป็น Isuzu D-max Hi-Lander สี่ ประตู สามจุดศูนย์ Z ปี สองพันสิบเก้า สีดำสวยๆเลยนะคะ ตั้งขายที่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ คันนี้จัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ สนใจโทรเข้ามาเลยนะคะ เบอร์พิงปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หกเก้าสองศูนย์ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ คันนี้จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อตัวนี้นะคะ ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ในส่วนของตัวแม็กนะคะ เดี๋ยวพิงมีการขัด ล้อแม็กให้กับคุณลูกค้าใหม่นะคะ แล้วก็มีราวบันไดมาพร้อมเลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ลูกค้าสังเกตเลยว่าไม่เคยขยับออกจากที่ทุกจุดนะคะ รถเดิมๆแน่นอนนะคะ มีไฟเลี้ยวติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในเลยนะคะ ภายในของเขาจะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียม ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะแอร์ออโต้นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลหน้าหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยเบาะสีน้ำตาลสวยๆมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของคนขับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ ตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้าสีเดียวกับตัวรถไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ แล้วก็มีระบบกันลื่นมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มพุชสตาร์ทได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนมาให้นะคะ คุณลูกค้าแอร์ออโต้ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยครบเลยนะคะ มีช่องใส่ของด้านล่างนะคะ แล้วก็คู่มือทุกอย่างนะคะ อยู่ตรงด้านล่างมาให้นะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ คุณลูกค้ากระจกปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ คือภายในนะของเขาอ่ะมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ตรงพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ คุณลูกค้า พูดคุยในส่วนของโทรศัพท์ได้ด้วย แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างมือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ มีที่พิงแขนมาให้นะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลัง นะคะ คันนี้คือออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มเลยนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้ม แล้วก็คันนี้ลดราคาลงมาด้วยนะคะ เหลือเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาเลย ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้า สีเดียวกับตัวรถทุกจุดเลย ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพแน่นอนนะคะ มือจับจะได้